ใจชาย
แต่พระยังนำพาเณรไหนเขาเล่าว่าแกนี่ชอบเล่นแต่การพนันนะก็มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแกจำไม่ได้นี่คนโก
อาชียาใจชาชวังกูตัวกูดกเด็กนักหัวมึงนี่
ไม่รู้นี่การพนันเขาห้ามกันไม่ให้เล่นในเสียเบอร์แล้วเธอก็เพ่นไปตีไพ่ไฮโลไพ่ไฮโลไฮเล่ไฮเหลียวเช่นแต่หนึ่งเอ้ยข้าวเหนียวอะ
ระวังให้ดี
จะก็อะไรจกดีสปายไอเนี่ยแมคโคร
โอ้นี่ฉัน แมคโครก็จกไม่เท่าไรดอก แต่เป็นแห่งกระโตงนี่นักกว่านี้แกดู
จกดีมันนี่เองเนี่ย
ระวังให้ดี
เดี๋ยวแกมีแรงจกไหมน่ะถามแกก่อน
อย่าไปหัดดูถูกดูถูกกันนะ
ยังให้เลอในเขาว่าแกนี่น่ะเล่นมดทั้งมวยทั้งมา มันเข้าท่า สักทางใหม่ไม่ว่าเล่นเสียหรือเล่นได้กลับมาก็มีแต่ทางเมา ถ้าใครได้อยู่เป็นคู่สอนก็คงต้องนอนละอุรังหนาวระวังเจ้านายจะนำไปนอนละในตาราง เนอ
พาหน่อยละเนื้อพานิดตะแป๋วเอ้ย
จ้า
จริงแหละที่ฉันมันติดดอกนาน้องนา ว่าการพนัน เห็นแล้วกลงลงไปข้าวมีเงินนี่ก็เอาไปลงแต่ขัน ลาวเขมรเล่นกันโชว์ดอกเดเมโสพานาง ชอบการพนันได้ฉันเองจะใจเร่งหรือตารัดไปเข้าบ่อนเขารับอนุญาตใครเจ้าเราไปเข้าตาราง เดี๋ยวนี้เขามีบ่อนมีคาสิโน
โอ้นี่ไปเข้าคาสิโนนี่
ไม่ต้องกลัวตำรวจจับ เราไปเข้าตารางเหมือนเขมรเรียกช่าง วัด